ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เผยแพร่ผลประกอบการทางการเงินในไตรมาสที่ 2 ของปี 2023 นะครับ แล้วก็มีเนื้อหาประมาณว่า เนื่องจากการเติบโตของสกุลเงินดอลลาร์หนี้รวมของสโมสรจึงเพิ่มขึ้นจากเดิมจาก 411.1 ล้านปอนด์เป็น 535.7 ล้านปอนด์แล้วครับ แม้ว่ารายได้เชิงพาณิชย์ของยูไนเต็ดจะเพิ่มขึ้นเป็น 22%หรือคิดเป็นเงิน 78.7 ล้านปอนด์แต่รายได้โดยรวมก็ลดลงนั่นเองนะครับจากปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะไม่ปันผลให้พวกเป็นเจ้าของหุ้นแมนยูนั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำไรเขาหดลงหายลงนะครับ และเขาไม่มีแนวโน้มที่จะแบ่งหุ้นปันผลให้พวกเกลเซอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างแท้จริงว่าเกลเซอร์นั้นอาจจะขายสโมสรแมนยูได้นะครับ เพราะว่ากำไรมันหดไง แบบอยู่ทำไมอยู่แล้วไม่ได้กำไรอะไรประมาณนี้นะครับ เอาแวบแวบแวมแวมออกมานะครับว่าข้อเสนอของกาตาร์นั้นจะเป็นประมาณนี้นะครับหนึ่งก็คือเขาจะซื้อสโมสรแมนยูอยู่ที่ 5.8 พันล้านยูโรนะครับสำหรับสัดส่วนของการถือหุ้นทั้งหมด 100% เลย ก็คือซื้อเสร็จปุ๊บเกลเซอร์ออกไปให้หมดไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับ 2 1.5 พันล้านยูโรเพื่อปรับปรุงสนามกีฬาศูนย์ฝึกซ้อมและพื้นที่โดยรอบของ oldtrafford นะครับ 3. ลงทุน 2,000 ล้านยูโรในการย้ายทีมและว่าจ้างพนักงานที่ดีที่สุดในการเตรียมพร้อมใน 3 ฤดูกาลถัดไปนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายเลย 4 ก็คือจะชำระหนี้ให้หมดเลยหนี้ที่แมนยูเป็นนะครับเขาจะชำระให้หมดเลยอะไรประมาณนี้ครับ โอ้โห โคตรรวย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวการสร้างสนามใหม่นะครับที่เขาคาดการณ์ไว้ว่าถ้าเกิดสร้างเฉพาะสนามกีฬาใหม่เนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาถึง 6 ปี แต่ถ้าเกิดจะสร้างใหม่ทั้งหมดก็คือ oldtrafford ใหม่หมดเลยเนี่ยเขาจะใช้เวลาถึง 10 ปีนะครับและค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการปรับปรุง oldtrafford หรือสร้างสนามใหม่นั้นจะมีราคาพอๆกับการสร้างสนามใหม่ของท็อตแนมสเปอร์นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรนานเลยนะผมหัวงอกแก่แล้วมั้งป่านนั้นนะ ต่อมานะครับก็เป็นกราฟสถิติของ DKR นะครับที่เขาลงช่วยแมนยูและแมนยูแพ้น้อยที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับโดยเขาเปรียบเทียบเป็น 8 ซีซั่นนะครับจากซีซั่นที่ 2016-2017 ถึง 2022 ถึง 2023 นะครับคุณผู้ชมก็ลองดูกราฟเอานะครับกราฟมันแสดงผลที่ลดลงนั่นเองนะครับหมายถึงว่า DKR ลงช่วยแมนยูแล้วแมนยูมันแพ้น้อยลงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ 10 นักเตะแมนยูนะครับที่จะอยู่หรือจะไปนะครับมีรายชื่อดังนี้นะครับคนที่ 1 แม็กทอมิเน่คนที่2แฮร์รี่ แม็กไกวร์คนที่3ลีเดอร์เลิฟคนที่4ดีนเฮนเดอร์สันคนที่5เอริกเบยี่คนที่6อเล็กเตลเลสคนที่7อีเลงกาคนที่8แบดดอนวิลเลียมคนที่9ฟิลโจนและคนที่10ก็คือตวนเซเบนะครับซึ่งทั้งนี้นะครับทางแมนยูไนเต็ดก็รอฟังข้อเสนอของ10คนนี้อยู่ว่าจะมีข้อเสนอยังไงนะครับบางคนก็ต้องการอยู่ต่อบางคนก็ต้องการไปอะไรประมาณนี้ครับเราก็มารอฟังผลกันนะว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับที่เขาตกอยู่ภายใต้ความกดดันเป็นอย่างมากนะครับสาเหตุมาจากว่าเจ้าตัวนั้นติดโซเชียลหนักนะครับติดทวิตเตอร์หนักติด IG หนักนะครับแล้วก็ไปเสพติดคอมเมนต์หรือคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มันไม่ดีต่อเขานะครับทั้งนี้ก็ยังมีคนเคยเตือนเขาแล้วว่าอย่าไปเสพติดให้มากอย่าไปเล่นให้มากนะครับแต่แม็กไวร์ก็ยังไม่เชื่อนะครับแถมยังไปเล่นหนักอีกครับไปเสพติดหนักกว่าเดิมนะครับทั้งนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังจำเป็นที่ต้องขายผู้เล่นออกในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็ยกระดับทีมมันสูงขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีการพิจารณาข้อเสนอใหม่กับแฮร์รี่แม็กไวร์อย่างสมเหตุสมผลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ eriktenhag นั้นชื่นชอบผลงานของเจ้าหนูยูเลียนทิมเบอร์ของทีมอาแจ็กเป็นอย่างมากนะครับโอ้โหกัปตันเนี่ยไม่ไหวนะไปเสพติดคอมเมนต์หรือไปเล่นโซเชียลมากนี่ลดลงบ้างขนาดผมยังไม่ค่อยเสพติดคอมเมนต์เลยเข้ามาด่าผมเยอะเลยนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่เตรียมยื่นข้อเสนอก้อนแรกจำนวนเงิน 80 ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ก็มีข่าวระบุเพิ่มเติมอีกว่าทางแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์พร้อมจะเจรจาแน่นอนถ้าเกิดไก่เดือทองนั้นไม่ได้ไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและก็ยังเชื่อกันอีกว่าแฮร์รี่เคนนั้นไม่คิดย้ายไปหากินต่างแดนแน่นอนเพราะว่าเขาต้องการทำลายสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกอย่างอาลันเชียเลอร์นั่นเองนะครับโอ้โหถ้าได้มาก็ดีนะครับมีโอกาสที่แมนยูนั้นจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเวลูนี่นะครับที่เขาออกมาพูดเหมือนมีนัยยะอะไรสักอย่างนะครับโดยเวลูนี่กล่าวว่าผมไม่ใช่นักเตะประเภทที่ชอบทำลายสถิติและหวังว่าจะไม่มีใครทำลายสถิติผมลงได้ผมหวังว่ามาคา rashford จะกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสรแมนยูเมื่อเขาเดินออกจากสโมสรแมนยูไปนั่นเองนะครับทำไมเวลูนี่มันพูดแปลกๆวะใจแป้วนะเนี่ย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฟากุนโดเปเยชีนะครับที่เขาได้ออกมากล่าวว่าผมมีความสุขมากที่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นผมเพิ่งได้ลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงมันช่วยให้ผมนั้นรู้สึกดีทั้งในการฝึกแล้วก็ในการใช้ชีวิตประจำวันผมหวังว่าผมจะทำหน้าที่นี้หน้าที่ของตัวเองนั้นให้ดีต่อไปและเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ผมจะคว้าแชมป์กับสโมสรแห่งนี้เขากล่าวประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับที่พูดถึงการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 1986 ไว้ว่าผมปฏิเสธท็อตแนมสเปอร์ปฏิเสธอาร์เซนอลปฏิเสธวูฟแฮมตันแล้วก็ปฏิเสธเรนเจอร์นั้นถึง 2 ครั้งเพราะผมมองว่าแมนยูนั้นเป็นทีมที่แตกต่างออกไปและผมอยากจะพาแมนยูนั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกล่าวประมาณนี้นะครับโอ้โหแสดงว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยตาถึงนะเพราะว่าแมนยูเป็นทีมในตำนานแล้วก็มีคนเชียร์เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวดาวิดลายาผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดในราคา 40 ล้านปอนด์มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทั้งนี้นะครับผมก็มีความคิดเห็นส่วนตัวว่าคว้าตัวดาวิดลายามาก็ดีนะครับเพราะว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นเขาไม่มีใจที่อยู่แมนยูแล้วครับเขาอยากไปแล้วเราขายดีนเฮนเดอร์สันดีกว่าแล้วก็ดึงตัวลายาเข้ามาแทนที่ดีกว่านะครับผมว่า ต่อมานะครับก็เป็นรายชื่อระดับตำนานนะครับที่ได้รับรางวัลหอเกียรติยศพรีเมียร์ลีกนะครับที่เขาจะมอบให้แก่สุดยอดนักเตะที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับและสมควรได้รับการยกย่องในระดับสูงสุดนั่นเองนะครับผ่านการลงคะแนนโหวตแบบออนไลน์จากคณะกรรมการพรีเมียร์ลีกนะครับมีรายชื่อดังนี้นะครับไมเคิลคาริกแอดดี้โคลิโอเฟอร์ดินานด์แกรี่เนวิลแล้วก็เนวิยาบิดิตนั่นเองนะครับของทีมแมนยูนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ